ก็เป็นรูปที่ระลึก
ก็แค่มาเที่ยวเฉย
ไม่ใช่ เหมือนคุณที่ที่คุณพูดไม่ให้ถ่ายรูปให้อะไรเลย
ก็แค่มาเที่ยวเฉยๆเอง
มันบ้าหรือเปล่ามาอะไรมันมีที่ระลึกเออ
อ้าวก็ถ่ายก็ถ่ายไปวัดไม่ได้ให้เที่ยวไม่ได้ให้รำไง
อ้าว เออ
ใช่ไหมก็เที่ยวเฉยเที่ยวชมเสร็จกลับกลับไหว้แค่นั้นข้อตกลงก็มีแค่นี้
อ๋อ มันไม่ใช่หรอกต้องถ่ายรูปเลยแหละ ใครนะมามาอะไรมันไม่ถ่ายรูป
แต่แค่นี้มันมีแค่นี้ข้อตกลงอ่ะแต่เจ้านายคุยกันอ่ะ
ไหนนายเจ้านายคุยกันใช่ไหมไม่ให้ถ่ายรูปอ่ะ ใช่ไหม
เที่ยวแล้วก็กลับสักการะ
เที่ยวอะไรกันครับไม่ให้ถ่ายรูปหรอ
ถ่ายรูปได้
จริงไหมจริงไหม
ฮะ
ไอ้เขาถ่ายรูปเขาถ่ายวีดีโอในตัวมันสาบเขาไม่ได้ถ่ายรูป
ถ่ายการรำไม่ได้การถ่ายการจัดกิจกรรมไม่ได้ไง
โอ้โห นี่มันไม่ใช่กิจการมันเป็นที่ระลึก
ใจไหม เนี่ยมาตั้งขบวนถ่ายภาพเนี่ยเป็นนางรำเนี่ยมันถูกต้องไหม
แต่รวมกันนะเป็นที่ระลึกนะ เขาท่องถ่ายกันเป็นรูป
โอ้กำลังเป็นดราม่าร้อนฉ่าเลยนะครับเมื่อมีคลิปหลุดว่าทหารไทยนั้นไม่อนุญาตให้คนเขมรขึ้นไปถ่ายรูปที่ปราสาทตาเมือนธมทำให้คนเขมรเนี่ยไม่พอใจกันเป็นอย่างมากว่าเพราะอะไรทำไมทหารไทยถึงไม่อนุญาตให้เขมรถ่ายรูปได้เพราะตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของเขมรไม่ใช่หรออย่าบอกนะว่าทหารไทยเนี่ยจะยึดเอาไปเป็นของตัวเองอีกแล้วเดี๋ยวนะก็ที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นของไทยอยู่แล้วไม่ใช่หรอวะ ก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนาหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วกันมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีด้วยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนาก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากรวมถึงทางฝั่งไทยแล้วก็สนใจเรื่องนี้ไม่แพ้กันสืบเนื่องจากเมื่อช่วงกลางวันของเมื่อวานที่ผ่านมานะครับอยู่ดีๆมันก็มีคลิปหลุดจากทางฝั่งเขมรมานะครับซึ่งคลิปหลุดคลิปนี้เนี่ยมันเป็นการถกเถียงกันระหว่างทหารไทยและก็ทหารกัมพูเชียตรงแถวแถวพื้นที่บริเวณปราสาทตาเมือนธมนั่นเองโดยบทสนทนาที่ทั้งสองฝ่ายกำลังถกเถียงกันอยู่เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับกฎระเบียบที่ทางทหารไทยและก็ทหารเขมรนั้นได้ตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ก็คือประมาณว่าถ้าจะให้นักท่องเที่ยวทั้งทางฝั่งไทยและทางกัมพูชามาเที่ยวที่ปราสาทตาเมือนธมนักท่องเที่ยวทั้งไทยและกัมพูชาไม่สามารถที่จะถ่ายภาพถ่ายวิดีโอแล้วก็ร้องเพลงแล้วก็ชูธงชาติได้นะครับอันนี้ถือเป็นข้อตกลงร่วมกันเพียงแต่รู้สึกว่าที่มันเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยเพราะมันมีคนเขมรดันเอานางรำจำนวนหนึ่งเอามาเหมือนกับถ่ายภาพถ่ายคลิปอะไรประมาณนี้แหละสุดท้ายเนี่ยทางทหารไทยเราก็เลยรีบเข้าไปสั่งห้ามให้หยุดการถ่ายทำในทันทีและไล่ออกจากพื้นที่ไปนะครับซึ่งนี่แหละที่มันทำให้ทหารเขมรนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมากรีบกรูเข้ามาถามสาเหตุว่าเพราะอะไรทำไมทหารไทยถึงไล่คนของพวกเขาออกจากพื้นที่ ซึ่งทหารไทยก็ได้ตอบกลับไปนะครับว่าอ้าวก็มันเป็นกฎนี่เราตกลงกันไว้แล้วว่าห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายคลิปห้ามร้องเพลงและทำไมคุณถึงไม่สั่งห้ามคนของคุณ ซึ่งทหารเขมรก็เถียงกลับมาเป็นภาษาไทยนะครับว่า อ้าวผมจะไปห้ามนักท่องเที่ยวได้ยังไงผมห้ามได้เฉพาะทหารของผมแต่นักท่องเที่ยวเนี่ยผมจะไปห้ามเขาไม่ได้ซึ่งทหารไทยก็มีการตอบกลับไว้นะครับแต่ว่านักท่องเที่ยวไทยเนี่ยผมก็มีการกำชับเอาไว้ทุกคนว่าห้ามถ่ายภาพห้ามถ่ายคลิปห้ามร้องเพลงชาติห้ามชูธงชาติซึ่งคนไทยทุกคนก็ปฏิบัติตามกฎจะมีแต่คนเขมรนั่นแหละที่ทำไมถึงชอบแหกกฎสุดท้ายนะครับก็เหมือนกับเป็นการโต้เถียงกันไปเถียงกันมาแล้วก็มีการผลักกันด้วยนะแต่ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์กระทบกระทั่งอะไรกันมากมาย ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานนะครับตามข่าวจากสื่อใหญ่ๆเนี่ยก็บอกว่าทั้งทหารไทยแล้วก็ทหารกัมพูเชียสามารถเคลียร์ใจกันได้แล้วแต่ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเคลียร์ใจอะไรกันได้แบบไหนแต่ก็น่าจะเป็นข้อห้ามตามเดิมก็คือไม่สามารถที่จะอนุญาตให้นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นทางประเทศไทยแล้วก็กัมพูชาเนี่ยถ่ายรูปถ่ายภาพแล้วก็ร้องเพลงรวมถึงห้ามชูธงชาติอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากที่มันมีการแชร์คลิปการโต้เถียงของทหารไทยแล้วก็ทหารของกัมพูชาหลุดออกไปเนี่ย คนเขมรก็ออกมาวิจารณ์กันยับเลยนะครับว่าทำไมทหารไทยถึงได้มีอภิสิทธิ์อะไรขนาดนั้นอยู่ดีๆมาสั่งไม่ให้คนเขมรเข้าไปถ่ายรูปที่ตรงนั้นได้ยังไงในเมื่อที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นของเขมรโบราณเราเป็นเจ้าของตัวจริงในพื้นที่บริเวณนั้นเราสามารถถ่ายรูปได้สิแล้วก็มีการออกมาเชิดชูทหารเขมรคนนั้นด้วยนะครับว่ากล้าที่จะถกเถียงกับทหารไทยแต่ก็มีการสวดมาที่ทหารไทยเหมือนกันนะว่าดูจากสีหน้าของทหารไทยแล้วเนี่ยดูยียวนกวนประสาทมากๆไปเอาความมั่นใจแบบนั้นมาจากไหน น่าจะเป็นพวกคุณต่างหากที่จะต้องออกไปจากพื้นที่เขมร ไม่ใช่จะมาไล่ให้คนเขมรต้องออกจากพื้นที่ก็มีการออกมาแสดงความคิดเห็นกันยกใหญ่เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์เต็มๆของพวกเขากันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้พวกเขาพิมพ์อะไรกันไว้บ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่าสาเหตุที่ประเทศไทยไม่อยากให้ถ่ายคลิปไม่อยากให้ถ่ายรูปเพราะไม่อยากให้ต่างชาติเห็นว่าพวกเขานั้นละเมิดอธิปไตยของเขมรพวกโจรเสียมมันฉลาดมากๆยังไงเคสนี้ถ้าหากเราไม่ฟ้องต่อศาลโลกมันอาจจะเป็นปัญหาระยะยาวที่ส่งผลไปถึงเขมรรุ่นหลังคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าเราอ่อนแอแบบนี้รับรองว่าอนาคตเราคงจะต้องเสียพื้นที่บริเวณนั้นไป คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขมรเราช่างไร้เดียงสาเขาพูดอะไรก็เชื่อโดยเฉพาะพวกคนไทยกับพวกเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเรากำลังจะเสียดินแดนให้กับพวกเขาอีกแล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสิ่งที่ง่ายที่สุดเกี่ยวกับการแก้ปัญหานี้ก็คือรัฐบาลจะต้องนำเรื่องนี้ไปร้องต่อศาลโลก ให้พวกเขานั้นจัดการอย่าให้เรื่องนี้มันยาวไปมากกว่านี้เพราะเราจะเป็นฝ่ายเสียหายคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแผ่นดินของประเทศไทยนั้นไม่มีอยู่จริงทุกพื้นแผ่นดินของประเทศไทยนั้นเคยเป็นอดีตของอาณาจักรเขมรมาก่อนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพื้นที่แห่งนั้นเป็นของเขมรแท้ๆแต่รัฐบาลกลับไม่กล้าทำอะไรเลยปล่อยให้พวกเขานั้นเข้ามายึดที่บริเวณวัดอยู่ได้สมัยก่อนตอนที่เราเคยยิ่งใหญ่ในช่วงปีเจ็ดห้ายุคของพลาจนถึงยุคของเขมรจูดพวกเสียไม่เคยกล้าที่จะเข้าใกล้พื้นที่ของเขมรเลยแม้แต่นิด แต่ณปัจจุบันนี้ทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมเราถึงได้อ่อนแอแบบนี้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเสียดายที่ในตอนนี้ผู้นำของเราดันเป็นตระกูลฮุนซึ่งมีความสนิทสนมกันกับผู้นำของประเทศไทยทำให้คนเขมรนั้นต้องสูญเสียพื้นที่ที่เคยเป็นของเราและไม่ใช่แค่เฉพาะต้องเสียพื้นที่ให้กับคนไทยแต่ยังเสียพื้นที่ให้กับพวกเวียดนามรวมถึงพวกคนจีนอีกด้วย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าดินแดนของเขมรแท้ๆแต่ดันห้ามคนเขมรถ่ายรูปเนี่ยนะคุณมีสิทธิ์อะไรจะมาห้ามเราคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าทหารไทยพูดภาษาไทยแล้วทำไมทหารของเราถึงไม่พูดภาษาเขมรถึงแม้เราจะฉลาดสามารถที่จะเรียนรู้ภาษาไทยได้แต่เราก็ไม่ควรที่จะไปพูดภาษาไทยกับเขาเราต้องพูดภาษาเขมร คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราคนเขมรเราต้องพูดภาษาเขมรไม่จำเป็นจะต้องพูดภาษาไทยถ้าเขาอยากจะคุยกับเราเขาต้องพูดเขมรกับเราคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าเป็นไปได้อย่าพูดภาษาไทยเราต้องพูดภาษาของเราถ้าหากเราพูดภาษาของเขามันเหมือนกับว่าเราให้ความสำคัญกับพวกเขาคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผมเป็นคนเขมรที่รักชาติผมยินดีที่จะเสียสละเพื่อชาติถ้าหากประเทศชาตินั้นต้องการที่จะตอบโต้ประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฉันหวังว่าอนาคตประเทศไทยจะมีแผ่นดินไหวระดับ เก้าจุดเก้า ริกเตอร์เกิดขึ้นพวกเขาจะได้รู้ว่าอำนาจของเขมรโบราณนั้นเป็นเช่นไรไม่มีใครที่จะขโมยแผ่นดินของเขมรแล้วจะหลุดพ้น ซึ่งจากคอมเมนต์ตะกี้ก็มีคนเขมรมาคอมเมนต์ตอบด้วยนะครับเขาบอกว่าคุณจะบ้าเหรออย่าไปสาปแช่งอะไรแบบนั้นที่ประเทศไทยมีคนเขมรทำงานอยู่หลายหมื่นคน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดินแดนของเขมรแท้ๆแต่ทำไมทหารไทยถึงได้เดินกร่างแบบนี้ฉันไม่เข้าใจถ้าคิดอีกมุมนึงทหารของเราสามารถเดินเข้าไปเหยียบที่ประเทศของพวกเขาได้บ้างหรือเปล่าคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขาพูดไทยใส่เราเราก็ควรจะพูดเขมรกับเขาและถึงแม้เราจะฟังเขาออกเราก็ไม่ควรพูดไทยกับเขา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไหนที่ต้องการแผ่นดินของเขมรไปเป็นของตัวเองประเทศนั้นจะต้องทนทุกข์ทรมานในเร็วๆวันนี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขอให้ดวงวิญญาณของเขมรโบราณนั้นจงช่วยปกปักรักษาให้แผ่นดินของเขมรนั้นยังคงเป็นของเขมรด้วยเถิดคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทหารไทยเหล่านั้นก็เป็นลูกหลานของเขมรแท้ๆช่างน่าเศร้าเหลือเกินที่สุดท้ายแล้วลูกหลานของเขมรต้องออกมาถกเถียงกันกับทหารเขมรเราทั้งคู่ต่างก็ล้วนเกิดจากบรรพบุรุษของเขมรโบราณคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าคนไทยไม่เลิกบุกรุกเขมรอนาคตกรุงเทพมหานครก็อาจจะตกอยู่ใต้ท้องทะเลคนไทยคุณควรจะทำความดีบ้างเพื่อผลบุญจะช่วยให้ประเทศของพวกคนนั้นไม่ถูกน้ำท่วม อ่ะก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันละกันนะครับก็ฟังจากคอมเมนต์ของคนเขมรแล้วเนี่ยรู้สึกได้อยู่อย่างหนึ่งเลยนะครับคือคนเขมรเขาเหมือนจะทำอะไรคนไทยไม่ได้แล้วนะนอกจากสาปแช่งนะครับโอ้โหอันนี้นี่มันคือนิสัยของพวกขี้แพ้ชัดๆเลยนะครับเนี่ยก็ยังไงฝากคนเขมรทุกคนไม่ต้องห่วงประเทศไทยหรอกนะครับยังไงประเทศไทยเนี่ยถ้าหากจะเกิดน้ำท่วมขึ้นมาจริงๆรับรองว่าเขมรเนี่ยโดนก่อนแน่นอนนะครับเพราะเขมรเนี่ยเป็นแอ่งนะแล้วก็แอ่งลึกด้วย นี่แสดงว่าพวกเขานี้ไม่เคยสังเกตเลยนะครับว่าทุกครั้งที่ประเทศไทยเนี่ยน้ำท่วมสักพักหนึ่งเขมรก็จะน้ำท่วมตามนะครับเพราะน้ำจากประเทศไทยเนี่ยมันก็จะไหลไปที่นู่นซึ่งมันก็เป็นแบบนี้อยู่เป็นประจำนะครับแล้วที่บอกว่าคนไทยเนี่ยควรจะทำความดีบ้างเพื่อที่ผลบุญเนี่ยมันจะทำให้คนไทยมีบงมีบุญอะไรแบบนี้เนี่ยนาคิดว่าน่าจะเก็บไว้บอกตัวเองเสียมากกว่านะเพราะล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาได้ยินข่าวว่าฟ้าเนี่ยถล่มที่วัดอังกอร์ไม่ใช่เหรอครับฝนก็ตกหนักน้ำก็ท่วมลูกเห็บก็ตกนะครับเพียงแต่ลูกเห็บเนี่ยพวกเขาดันคิดว่าเป็นหิมะซะอย่างนั้นเออเอาเข้าไป แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับประเด็นนี้ยังไงก็ลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ